สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว Pannhathip Studio วันนี้เรามาดูการใช้งานปลั๊กอินที่มีชื่อว่า EZkey กัน ว่ามันใช้งานกันอย่างไร คนที่เล่นดนตรีไม่เป็นก็สามารถทำได้เหมือนกัน แค่มีพื้นฐานคอร์ดเล็กน้อย เราก็สามารถใช้งาน EZkey ได้แล้ว วันนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะเปิด EZkey ขึ้นมา ทีแรกนะครับมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ยังไม่มีอะไร จากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก add โน้ตเข้ามานะครับ ก็แค่มาที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ แต่เพื่อนๆต้องลาก cursor นี้นะครับ มาที่หัวห้องก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มที่ตรงไหนนะครับ มันก็จะเริ่มตรงนั้นนะครับ ตัวอย่าง ผมเลื่อน cursor มาที่เลขสามนะครับ พอผม add เครื่องหมายบวกเข้ามาเห็นไหมครับโน้ตมันก็จะมาที่ห้องที่สามนะครับ ถ้าอยากลบนะครับ ก็แค่คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ remove นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆลาก cursor นะครับ มาที่หัวห้องก่อน จากนั้นมาที่เครื่องหมาย add ตรงนี้นะครับ add ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากให้ห้องนะครับ มันเป็นกี่ห้องนะครับ ก็สามารถมาขยายได้นะครับ ที่แว่นขยายที่ข้างขวาของ EZkey นะครับ เห็นไหมครับ ขยายมันก็จะมีหลายห้องขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ผมจะเอาแค่สี่นะครับ เพราะว่าเวลาเราทำงานจริงนะครับ มันจะมีสี่ สี่ห้องใช่ไหมครับ ก็คือนี่นะครับ สี่นะครับ ผมเลือกที่ สี่ต่อสี่ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถย่อตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะแล้วแต่เพลงของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะยาวจะสั้นในห้องโน้ตนั้นนะครับ เราก็สามารถลากได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น สี่ต่อสี่ มันก็จะ สี่ ห้องอย่างนี้นะครับ ต่อหนึ่งโน้ตอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากเปลี่ยนเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ก็แค่มาที่ตรงนี้นะครับ ติ๊กใส่ตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ที่ตัว C นี้นะครับ ติ๊กใส่หนึ่งครั้งนะครับ อย่างนี้มันก็จะเป็นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกโน้ตได้ ตัวอย่างผมเลือกเลือก A minor อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เลือก C อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากเล่นคอร์ดที่เป็น minor ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น minor มันก็จะเป็น A minor นะครับ อย่างนี้นะครับ เลือก A minor อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น major ก็แค่คลิกใส่ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็น นะครับ มันก็จะเป็น major นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มห้องอีกนะครับ ก็แค่มาที่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็เอา cursor ตรงนี้มาวางไว้ที่ท้ายของห้องด้วยนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้คลิกใส่หนึ่งครั้ง มันก็จะมานะครับ ตัวอย่างผมจะเอาสัก ห้า ห้องนะครับ ผมมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น C นะครับ C แล้วมาที่ตรงนี้เป็น E minor นะครับ แล้วมาตรงนี้เป็น A minor แล้วมาตรงนี้เป็น F นะครับ แล้วมาตรงนี้เป็น G นะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเพลงของเพื่อนๆนะครับ มีห้องที่ว่าคอร์ดส่งอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็แค่มาที่ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับให้ฟังก่อนนะครับ ให้ฟังก่อนนะครับ เอา cursor มาใส่หัวห้องนะครับ ทีนี้คอร์ดส่งนะครับ ผมจะลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะให้เป็นคอร์ดส่งนะครับ F เอาแค่สอง สองห้องพอนะครับ สองห้องพอ แล้วทีนี้ผมก็เลือกอีก เลือกตัวนี้เป็น G อย่างนี้นะครับ แล้วเอาแค่นี้พอ เอาแค่สองห้องนะครับ แล้วมาที่ตรงนี้เป็น C เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ เราลองมาฟังดูนะครับอย่างนี้นะครับ นี่เป็นคอร์ดส่งครับ G เป็นคอร์ดส่งนะครับ มันจะเป็นในลักษณะที่ห้องโน้ตจะสั้นกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนขยายได้อย่างนี้ครับ ขยายเลื่อนได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องไปคลิกที่คีย์บอร์ด delete อะไรนะครับ ไม่ต้องไปคลิก มันคลิกไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องใช้เมาส์นะครับ ในการทำงานนะครับตัวอย่างจะ play ก็แค่คลิกใส่ตรงนี้นะครับ play ดู อย่างนี้นะครับ แล้วก็ stop ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หยุดไป ทีนี้เพื่อนๆต้องรู้ tempo ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีเทาๆนะครับ มันยังใช้เปลี่ยนไม่ได้เห็นไหมครับ คลิกอะไรก็ไม่ได้ เราต้องคลิกใส่ที่เทาๆหนึ่งครั้งก่อนให้มันเป็นสีส้มก่อนนะครับ แล้วค่อยมา double click ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อย่างนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ Enter ไป เพลงของผมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสอง นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็เลือกอย่างนี้ แล้วก็มาฟังดูนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ในคอร์ดนะครับ ตัวอย่างผมคลิกใส่ที่ E minor นะครับ E minor อย่างนี้นะครับ แล้วเราสามารถเลือกได้ว่า E minor เจ็ด อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ คลิกใส่หนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วคลิกอีก แปลว่าเรา แปลว่าเราไม่ได้เลือกนะครับ ตัวอย่างผมจะเลือกนะครับ คลิกใส่หนึ่งครั้ง มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ ทีนี้ผมจะเอา E minor เจ็ด ลบนะครับ ลบเจ็ดนะครับ ก็แค่มาที่ D type นี่นะครับ ข้างบนนี้นะครับ คลิกค้างไว้นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีมาให้เลือกอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างผมจะเอาลบเก้าอย่างนี้นะครับ ลบเก้า ผมก็แค่คลิกใส่ที่เลขเก้านะครับ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้ แล้วก็เลือกที่ลบเก้าอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เลือกนะครับ เราก็คลิกออกอีกทีหนึ่งนะครับ แปลว่าคลิกออก ถ้าคลิกอีกทีหนึ่งแปลว่าเราเลือกนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสีส้มๆแปลว่าเราเลือกนะครับ ทีนี้ผมก็ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ตัวอย่างผมจะเอาบวก สิบเอ็ด นะครับ ผมก็คลิกเลข สิบเอ็ด ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกบวก สิบเอ็ด นี่นะครับ มันก็เป็น E minor เจ็ด บวก สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ เสียงมันแรงไปนะครับ เวลาเราเอาเข้าไปในในโปรแกรม Cubase นะครับ เพื่อนๆก็มาคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับ เอาขึ้นเอาลงได้อย่างนี้นะครับ ถ้ามันแรงไปเวลาเอาเข้าในโปรแกรมนะครับ มันแรงไป ก็สามารถเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ ผมจะเอาอยู่ที่ศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็คีย์ก็คีย์ก็สามารถเลือกคีย์สูงคีย์ต่ำได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าบวกมันก็จะเพิ่มคีย์ขึ้นเห็นไหมครับ เสียงก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าเอาลงเห็นไหมครับ มันก็จะต่ำอย่างนี้นะครับ ลบก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ที่ สี่ต่อสี่ เราจะให้เป็น สองต่อสี่ ก็ได้ แล้วแต่เพลงนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกที่ สี่ต่อสี่ นะครับ อย่างนี้ ทีนี้นะครับ ผมจะให้มาดูที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพลงของผมนะครับ ตัวอย่างนะครับ เพลงของผม อย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมจะร้องไปด้วยนะครับ อายคนนี้ ฮักเจ้าเสมอ คิดถึงเธอ ทุกลมหายใจ นอนหลับไปก็ฝันเห็นแต่หน้าเธอ ใจดวงนี้มันยังละเมอเห็นหน้าเธอ อยากจะบอกกับเธอ วันวาเลนไทน์ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ มันยังไม่มีลูกเล่นอะไรใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มลูกเล่นให้ได้นะครับ แค่ให้เพื่อนๆนะครับ ลากคลุมตรงนี้นะครับ ก่อนทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ use browse มิดี้ ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ ติ๊กใส่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ มาที่ key EZkey มิดี้ ตรงนี้คลิกใส่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาเลือก นี่คือ preset ทั้งหมดที่มีอยู่ของ EZkey นะครับ ผมจะเลือกเป็น Pop Rock นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมเอาที่ สี่ สี่ นะครับ สี่ต่อสี่ ผมเลือกที่ Intro อย่างนี้นะครับ Intro อย่างนี้ แล้วเราสามารถกดฟังได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ กดฟังได้ว่าเราชอบ preset นี่หรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์ดอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกฟังได้ อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้คอร์ดตัวนี้ แล้วแต่ว่าเราชอบ preset ไหนนะครับ แต่ว่าผมจะเอา intro นะครับ ตัวอย่าง ผมเลือกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างผมชอบ preset นี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงขอบนี้นะครับ จะเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ Replace ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ทีนี้มาฟังดูนะครับ ว่ามันจะเพราะกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ มาฟังดูนะครับ อายคนนี้ฮักเจ้าเสมอ คิดถึงเธอ ทุกลมหายใจ นอนหลับไปก็ฝันเห็นแต่หน้าเธอ ใจดวงนี้มันยังละเมอเห็นหน้าเธอ อยากจะบอกกับเธอ วันวาเลนไทน์ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเพิ่มลูกเล่นเข้ามาแล้วนะครับ ฟังดูอีกครั้งนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมไม่ชอบ preset นี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนได้นะครับ ผมเปลี่ยนมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมเปลี่ยนมาที่คอรัสตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ ผมก็แค่กด use browse มิดี้ แล้วก็กด replace อีกครั้งนะครับ แล้วทีนี้มาฟังดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับ หรือว่าจะเอาคอรัสตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ตัวอย่างผมเอาคอรัสตัวนี้นะครับ ผมก็เลือก use browse มิดี้ ตัวนี้อีกครั้งนะครับ แล้วก็กด replace อีกครั้ง ทีนี้มาฟังดูครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าคีย์มันต่ำไปอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเอาขึ้นได้นะครับ แค่คลิกขวาที่ตรงนี้เลือก property อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตัวอย่างผมจะเอาขึ้นคีย์หนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วผมก็มาฟังดูนะครับ แล้วก็มาฟังดูนะครับ เห็นไหมครับว่าคีย์มันก็จะสูงขึ้นตามที่เราทำแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลาก มิดี้ ของเรานะครับใน EZkey มาวางไว้ที่ Cubase เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ preset ตัวนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการอยากแก้ไขนะครับ ก็แค่มาที่ EZkey อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยน preset อะไรก็แล้วแต่ จากนั้นก็ลากมาวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ มาปล่อยไว้ที่โปรแกรม Cubase แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากแก้ไขอีกนะครับ ก็ง่ายนะครับ แค่ดับเบิลคลิกใส่ที่ไฟล์ EZkey นะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ อยากให้มันยาวไปสั้นไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถลากเปลี่ยนได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ในท้ายห้องนะครับ ผมอยากให้มันยาวไปใช่ไหมครับ ผมก็แค่มาลากที่ตรงนี้นะครับ ใน Easy ในโปรแกรม Cubase ก่อนนะครับ ลากออกมาอย่างนี้ จากนั้นนะครับ ผมก็แค่ลากห้องนะครับ ให้ออกมาอย่างนี้นะครับ ออกมาอย่างนี้ มันก็จะยาวขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ